ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพ่อใหญ่ปลากดเพิ่นออกรับงานนอก นี่ หน้างานมื้อนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้เนาะ <laughs> มื้อนี้สองคนคือเก่า ช่วงพักเที่ยงบ่ได้กินข้าว ช่วงนี้มาลุยงานต่อ โอเคไหมพี่ ฝั่งนี้โอเคไหมครับ
ค่ะ ไอ้ฝั่งนู้นไม่เข้าไปแล้วใช่ไหม
ฝั่งนี้
อะไรที่มันติดอยู่ตรงนู้นน่ะ เอาออกมาหน่อย เนี่ย คุณดึงออกมาเนี่ย ที่มันค้างๆ อยู่อะ เดี๋ยวมัน
เนี่ย อ๋อ ที่มันค้างนี่เหรอ โอเค ได้อยู่ แต่ว่าต้นไม้ที่ผมตัดโอเคไหม
ค่ะ แล้วเนี่ยพี่อยากให้คุณตัดไอ้ที่ดำๆ อ่ะเนี่ย เห็นไหม ไอ้ที่
นี่เหรอ
มันดำๆ เออ ออกนิดนึง
อ๋อ โอเค จัดให้ทุกยอดเลย
มันจะได้แตกใหม่
โอเค โอเคครับพี่ นี่พี่เขาบอกให้เราตัดยอดดำๆ นี้ออกนะทุกคน นี่ วันนี้จัดตามใจคอเลย <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นดีใจแล้ววันนี้ได้ออกงาน นานๆ ได้ออกงานจ็อบครั้งหนึ่งนะ รอบนี้ก็จะเบาแน่เนาะ งานบ่ค่อยหนัก มื้อนั้นพากันตัดไปแล้วต้นไม้นี่ สามต้นวันนั้น ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่ ช่วงนี้ต้องมีช่องของตัวเอง พี่เข้าไปดูได้เด้อ
ลงเฟซบุ๊กเหรอ
ยูทูบเลยพี่
โอ้โห อย่าถ่ายพี่นะ พี่โทรม
อ้าว ไม่ได้ถ่าย
พี่แต่งตัวชุด
ยูทูบ ยูทูบเข้าไปดูได้เลย
อย่ามาถ่าย อย่ามาถ่ายพี่
น่าเห็นแล้ว ตอนนี้เขา <laughs> ดังอยู่โลกโซเชียลแล้วตอนนี้ ไป เรียบร้อย ฝั่งนี้ ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวต่อฝั่งนั้น ไป เดี๋ยวเราก็ลงเลย เดี๋ยวลงก่อนนะทุกคน นี่เนาะ วันนี้มากันสองคน โอ้ อ้อ รอบนี้ก็เลยว่ามาช้าเนี่ยเนาะ จักรยานโซ่ไม่ดี โซ่บ่ดีก็เลยว่าต้องมาจัดการ นี่ต้นที่เราตัดไปวันนั้นตัดไปแล้วสามต้นเนาะ พี่เขาให้มา 1,200 เดี๋ยวข่อยเก็บกวาดเด้อ เจ้าเฮ็ดเด้อ เบิดเลยได้ข่อย เดี๋ยวสิเก็บกวาดเพิ่นให้เพิ่นตัดซะ งานถนัดของเพิ่นเด้นี่ ตัดงามๆ เด้อ เก็บกวาดก่อน เออ เดี๋ยวข่อยเก็บ มีมิมด้วย นี่ มีมิมด้วยเนาะ อันนี้ต้องรอออกพรรษาเรามาเอา ถ้ามาเอาออกพรรษานี่เต็มเลย น้ำมันเต็มเลย บ่ได้แล้ว บ่แม่นบ่ แม่นบ่ ออกพรรษานี่น้ำเบิดเลยเนาะ โอ้ ลืม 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 โอ้ ลืม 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 แม่นบ่ น้ำผึ้งเดือน 5 เนาะ โอ้ เอา โอเค พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิกวาด เก็บกวาดแล้ว เดี๋ยวเฮาจะมาถ่ายอัปเดตอีกรอบหนึ่ง นี่ตอนแรกคิดว่าเป็นผึ้งนะพ่อแม่พี่น้อง แท้จริงบ่แม่นเนาะ แท้จริงเป็นรังเมี่ยม เมี่ยม เมี่ยม เอาได้ เอาได้ เอากรรไกรหั่นตัดหั่น หั่นขวัญน่ะ
ใช้เอากรรไกรมันได้ไหม
โอ้ ก็บอกอย่าเอาไปเก็บให้ได้
ต้องมีอะไรนะ บุหรี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่ ไม่ต้องใช้ก็ได้พี่ อันนี้มันไม่ทำร้ายคน มันไม่ทำร้ายคน ว้า เอาบันไดก่อน มารอบนี้คุ้มจริงๆ ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งเมี่ยมเนาะ ได้ทั้งเมี่ยมมากิน นี่ มีด มีด ยืมมีดพี่เขาเลย
มีด มีดทำไม
เอาเลย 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 เอา
มีดมันฟันมันก็วิ่งปุ๊บ
ใช่ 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 เอาเลื่อยดีกว่า
เอาแล้วไม่ดอดเสือไปใกล้ๆ มันอะ
นี่ เช็ดแล้วเรียบร้อย มื้อนี้ก็พากันเอาแบบง่ายๆ เลยเนาะ ใช้ฮัง พูนฮัง ฮังมา จับนำเด้อ เดี๋ยวมันแตกเด้ สิได้น้ำมันเด้ ได้เด้ เอามีดดีกว่าบ่ เอามีดหั่น
มันบ่เข้า
เนาะ เอามีด เอามีดดีกว่า มีดบาดเดียวเลยพี่
มีดเหรอ
มีดครับ พี่เขากลัวนะ พี่เขากลัวเนาะ นี่เช็ดแล้วเรียบร้อย กวาดเช็ดแล้วเรียบร้อยให้พี่เขา ตอนนี้ก็รอรับเงิน รังนี้พี่เขาให้มาอยู่ที่ 300 บาทนะพ่อแม่พี่น้อง รังนี้พี่ให้มา 300 บาท พี่ไม่มีมีดใหญ่ ได้ปะ ได้หมด ได้หมดพี่ ได้หมด คือบ่เอาเลื่อย เขาไม่ถนัดพี่ เขาไม่ถนัดเลื่อย เขาไม่ถนัดเลื่อย
แล้วไม่คิดจะพังไหมอะ
ไม่พังหรอกพี่ กิ่งเล็กนิดเดียว
หนักอยู่ โอ้ พัง
บ่ได้อีกแล้วพ่อใหญ่ เอาเลื่อยอีกแล้ว
แม่นบ่กก
ฮะ บ่ บ่ กกนี่บ่ได้แข็ง กกนี่บ่ได้แข็งเนาะ เอา ไป ไปรีบตัดได้นี่ เวลาสิเบิดเลยได้นี่ หิวข้าวนี่ได้นี่ ขึ้นไปโลด ฮะ เลยเป็นอันนั้นบัดนี้ แน่ <laughs> เลยเป็นอันนั้นบัดนี้เลยบัดนี้ เจอมันเฮ็ดเพิ่นแล้ว เรียบร้อยนะทุกคน เจอแล้ว มันบ่ได้ตอดนะ แค่ว่ามันวนเวียนเพิ่นซื่อๆ เนาะ นี่ อากาศดีอยู่มื้อนี้ช่วงเที่ยงๆ
ขึ้นไปตัดเลยครับ
ห่าน สรุปบ่กล้าตัด จบ เอาเลื่อยหั่นก็บอกอยู่ เอาเลื่อย เลื่อยโลด โอ้ ฮะ จบพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้กิน พ่อใหญ่ปลากดย้าน เดี๋ยวเฮากะสิขึ้นตัดเอาเองเนาะ
ลองเบิ่ง เลื่อยให้มันขยมเบิ่ง
ขึ้นตัดเอาเองดีกว่า
ขยม ขยม ขยม
ขึ้นตัดเอาเองดีกว่า เป็นนี่
เอาเลื่อยบ่
เอาเลื่อยโลด เอาเลื่อยโลด เอามา เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดให้เจ้าเบิ่ง เอามา
เฮ็ดโปก
เออ เอามา มีดหั่น มีดก็ได้ส่ำนั้น
มีดย่านมันพังของเรามันน้อย
โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย
ง่าใหญ่เนี่ย บ้าน
มา มา มา
เออ ย่านมีดที่
เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่ปลากดบอกยอม พ่อใหญ่ปลากดยอมเนาะ พ่อใหญ่ปลากดยอม ยอมเราก็บ่ยอม ยอมเราก็บ่ยอม โอ้ย โอ้ ครับผม ไปแล้ว คนนั้นไปไหนแล้วพี่ คนนั้นไปไหนแล้วพี่ คนนั้นไปแล้วพี่ ไปแล้ว ไปแล้ว พ่อใหญ่ปลากดไปแล้ว พ่อใหญ่ปลากดไปแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ถิ่มข่อยได้นี่ได้ ปกติสิมาช่วยกันเนาะ ป้า นี่ ปกติสิมาช่วยกัน หนีเลยบาดนี้ พ่อใหญ่ปลากดหนีเลย คนนั้นไปไหนแล้วพี่ ไปแล้ว ปบแล้ว ปบแล้ว ไปแล้ว พ่อใหญ่คนนั้นไปแล้ว ไปแล้ว พูน ปบ โอ้โห อย่าเป็นตาเอามานำเด้อ อย่าเป็นตาเอามานำ นี่เห็นบ่นี่ นี่เฮาเอานี่แป๊บเดียวนี่เพิ่นปบเลยนี่ นี่เห็นไหม กลัว ไปแล้วพี่ ไปแล้ว กลับแล้วพี่ ไปแล้ว พ่อใหญ่คนนั้นแหละไปแล้ว ได้อยู่พี่ ผู้ใดทำท่าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ใช่ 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 บ่มีหนามเลยนะพ่อแม่พี่น้อง บ่มีหนามเลยเนาะ ใช้หัวหนามมัน นี่ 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 หัวหนามมันนี่ ว้าย เดี๋ยว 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 มื้อนี้ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว <laughs> ไปแล้ว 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 พุ่น ย่าน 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 ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> โอ้ บ่มีเลย บ่มีแล้ว ปกติเขาให้เอาต้องออกพรรษาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่ปลากดบอกว่าเอาได้ มาแต่ไสนี่ <laughs> จักสูตรใดก็บ่ฮู้เนาะ เบิดแล้วนี่ มันสอกมันซาบ่เลื่อนเบิดนี่ บ่มี พ่อแม่พี่น้อง ไผฮู้เนาะ ไผฮู้ช่วยมิ้นบอกหน่อย ทำไมน้ำมันไม่มีอะ ปกติน้ำมันต้องมีเนาะ โอ้ บ่มีน้ำ มีอันนี้ ปกติน้ำมันสิมีอยู่หม่องนี้ บ่มี ใช่ ใช่ ไม่มีเลย บ่ได้ บ่ได้ เสียเที่ยวซื่อๆ เสียแรงซื่อๆ อ้าว พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะ พ่อใหญ่ปลากดไปแล้วนะ <laughs> ไป ย่าน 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 เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นี่เด้ ได้มาสู่เพิ่นกินนี่เด้ นี่เพิ่นเจอเจ้าโดนมันเฮ็ดเพิ่นเจ้าปบ <laughs> ปานนั้นเว้าตึงตึง ไผตึงอยู่ทางภาคใต้ ไผเอาผึ้งเอามี ยา เขาบอก ข้อยผู้อยู่พี้ ข้อยก็ถนัดพอแล้วนี่ จ้ำกับน้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs>